เขาเหมือนกับอันนี้เป็นยักษ์อะครับ
อ๋อ อันอันไหนนะฮะตรงไหน
นะครับตรงนี้ครับปูแสยักษ์แส
อ๋อ
เป็น ยักษ์ดูแล ดอยสุเทพกับดอยปุยอะครับ
ครับ
ที่เขาเรียกอะไร
มันดูแลภูเขาใช่ไหมฮะ
เหมือนเหมือนเหมือนจะมีเรื่องเล่าที่เป็นพระพุทธเจ้าครับ
อืม
ให้เลิกกินคนแล้วกินสัตว์แทน
อ๋อ
ประมาณเนี้ยครับ
อุ้ยอ๋อนี่ไงไปแล้ว นี่เขาวิ่งขึ้นเขากันเลยเหรอ
ครับ
ฟิตจัง โอ้โหฟิตมาก นี่เป็นทางขึ้นเขานะครับ ขึ้นวัดพระธาตุดอยคำทางขึ้นก็ประมาณชันนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยเห็นมีใครเอามอเตอร์ไซค์มาเลยเนาะ
ครับ
หรือว่า
มีมีอยู่ครับ
อืม
เนี่ยลงมาแล้ว
มีอยู่มีอยู่
เมื่อก่อนทางแคบครับเขาขยายหมดละ
อืม อืม โอ้แล้วสวนได้ไหมเนี่ย
นี่มีปีมาโชคดีเอ็น นี่ฝนตกเพิ่งตกเสร็จ
อืมครับ
เย็นถ้ามาถ้ามาแบบ อันนี้ฝนน่าจะตกเมื่อวานละ
อืม
ไม่งั้นนี่พี่ร้อนแน่นอน <laughs> ไม่เขียวนี่ครับออกตรงเหลือง
เอาละฮะเอาละฮะ
บรรยากาศดี น่าจะได้เลยเด็ก
<laughs> เสียดายแฟนไม่มาด้วย ไอ้เรามันก็ไม่ไม่ใช่คนเล่นหวยเนาะ
ไม่แน่ครับซื้อสักใบอาจจะถูก
อืม เอาแล้วคือคนเดินขึ้นเขาขึ้นยังไงอ่ะ มันมีทางเดินขึ้นมาด้วยเหรอ
ครับมีมันจะมีลานจอดรถอยู่ข้างล่างอะครับ
โอ้ย โอ้แล้วคนนู้นก็มามาถึงวัดนี่แล้วเขามารถคนนั้นมาจากไหนอ่ะมาจุดเริ่มต้นเขามาจากไหนอ่ะ
อันนั้นเหมือนจะเป็นรถเชียงรายนะครับ
อ๋อเหมากันมาเองเหรอฮะ
ครับ ไม่ใช่รถเชียงใหม่แน่นอน
อ๋อดูยังไงฮะ
<laughs> มีป้ายเชียงราย <laughs> แล้วรถทรงแบบนี้
อ๋อ อืม อืม ถึงลานจอดแล้วครับผมเดี๋ยวพักก่อนนะครับ